ก็ถือโอกาสมีเวลาว่างแล้วก็มาพบปะพวกเรา เราใช้คงใช้เวลาไม่นาน อยากจะมาถาม สารทุกข์สุขดิบ ว่าน้องๆเนี่ย จากที่ก่อนหน้านี้เข้ามาเป็น จากบุคคลพลเรือนเข้ามาเป็นทหารกองประจำการ ครับบางคนอาจจะปรับสภาพยังไม่ได้ บางคนอาจจะปรับสภาพได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามาอยู่ด้วยกัน เรามาอยู่ ครอบครัวเดียวกันเรามาอยู่รั้วของกองทัพบก ครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ยก็ต้องเป็นทหารเหมือนกับ ผู้พันกับพี่ที่ยืนอยู่ตรงนี้กับผู้บัญชาที่อยู่ด้านหลังการเป็นทหารนั้นเนี่ย มันมีปัจจัยหลายๆอย่าง นะครับนอกเหนือจากที่พวกเราต้อง ดูแล บุพการีหรือว่าครอบครัวของเราเอง แต่เรามีภารกิจหน้าที่ ที่จะต้อง ตอบแทนพระคุณผืนแผ่นดินไทย ต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ครับแล้วก็ ภารกิจอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าพวกเรามีโอกาส ได้ดูตามสื่อสังคมออนไลน์ อาจจะได้ยินข่าวว่า พื้นที่ตามแนวชายแดน อาจจะเป็นแบบโน้นแบบนี้แบบนั้น แต่เราเอง ในฐานะที่เราเป็นทหาร เราต้องรักษาปกป้อง ครับอธิปไตยของชาติ เป็นหลัก ต้องเทิดทูนสถาบัน เหนือสิ่งอื่นใด เข้าใจคำว่าสถาบันไหมครับใครไม่เข้าใจยกมือ ใครเข้าใจยกมือ มือลงครับ เราเป็นคนไทยเนี่ย สถาบันที่เราต้องหวงแหน แล้วก็รักษาไว้ แล้วถ้ามีโอกาสต้องตอบแทนพระคุณคือสถาบันพระมหากษัตริย์ การเป็นทหารนั้น นะครับ บางครั้ง อาจจะต้องปฏิบัติภารกิจ ที่ยากลำบาก ที่ต้องเสียสละที่ต้องอดทนมากกว่าคนอื่น ปสามปสามคนแล้วใช่ไหม เล่นแล้วผู้ป่วย